ดูที่อยู่วันนี้จะพามาชมบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น ดีไซน์มาตรฐานแบบ Contemporary ตกแต่งแบบน่ารักถูกใจสายมินิมอลแน่นอน บ้านหลังนี้ราคาเพียง สอง ล้านบาท พร้อมแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหลัง บ้านอยู่โซนหางดง ใกล้กับกาดฝรั่งเพียง สาม นาที ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปชมบ้านเดี่ยวหลังนี้กันค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองพร้อมอยู่ สภาพดีมากๆ ฟังก์ชันบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ บ้านออกแบบให้เป็นสไตล์ Contemporary มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร บนที่ดิน สี่สิบ ตารางวาค่ะ การเดินทางมาที่บ้านหลังนี้เดินทางสะดวกมากๆค่ะ โดยใช้ถนนเส้นเชียงใหม่หางดง มุ่งหน้าไปทางอำเภอหางดง บ้านจะอยู่ห่างถนนเส้นหลักเพียง สาม นาทีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งใกล้กับกาดฝรั่งด้วย มาชมที่ตัวบ้านกันนะคะ ภายนอกมีที่สำหรับจอดรถยนต์ พร้อมหลังคากันแดด ข้างๆตัวบ้านมีพื้นที่สีเขียวสำหรับการปลูกต้นไม้ หรือทำสวนขนาดเล็กได้อีกด้วยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านกันค่ะ เข้ามาด้านในจะเจอกับห้องนั่งเล่นที่ตกแต่งด้วยสไตล์มินิมอล ใช้สีขาวเป็นหลัก ตัดกับสีเฟอร์นิเจอร์ ทั้งโซฟาและกรอบรูป เพื่อเพิ่มมิติให้กับห้องนี้ค่ะ สำหรับห้องน้ำห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องน้ำกลางบ้าน ตกแต่งด้วยกระเบื้องและผนังโทนสีขาว ทำให้รู้สึกสะอาดและสบายตา มาพร้อมกับชุดสุขภัณฑ์ใหม่ ขนาดห้องน้ำถือว่าใหญ่และสะดวกค่ะ มาที่ห้องนอนแรกกันนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่อยู่ส่วนหน้าบ้าน ซึ่งประตูของห้องนี้ตกแต่งด้วยประตูกระจกบานเลื่อนค่ะ แถมห้องนี้ยังมีกระจกที่สามารถมองเห็นวิวหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ ภายในห้องเราได้ทำการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ ทั้งเตียง ตู้เสื้อผ้า และชุดเครื่องนอนต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนถัดไปเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กของบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งในห้องเราตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้แล้ว ทั้งเตียง ตู้เสื้อผ้า และชุดเครื่องนอนต่างๆ เหมาะสำหรับเป็นห้องของคุณหนูมากๆเลยค่ะ มาถึงห้องนอน Master Bedroom กันค่ะ ห้องนี้เราก็ได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้แล้วเช่นกันค่ะ มีทั้งเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะ และชุดเครื่องนอนต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ โดยความพิเศษของห้องนี้คือมีห้องน้ำในตัวพร้อมกับชุดสุขภัณฑ์ต่างๆให้ด้วยค่ะ สำหรับด้านหลังของตัวบ้านจะเป็นส่วนห้องครัวและห้องรับประทานอาหารค่ะ โดยโซนนี้ได้ทำการ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ด้วย และยังแถมทั้งซิงค์ล้างจานและเตาแก๊สให้อีกด้วยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งใกล้กับครัวจะเป็นพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารค่ะ โดยเราได้แถมชุดโต๊ะทานข้าวไว้ให้ด้วยค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ซักล้างหรือพื้นที่อื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ บ้านหลังนี้ราคาพิเศษเพียง สอง ล้านบาทเท่านั้น ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ ฟรีชุดเครื่องนอนทุกห้อง และยังแถมเฟอร์นิเจอร์มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท ถ้าสนใจบ้านหลังนี้ สามารถนัดดูบ้านจริงกับเรา พร้อมลองยื่นเอกสาร Pre-Approve ดูวงเงินก่อนซื้อได้ค่ะ เรายื่นเรื่องพร้อมดำเนินเอกสารให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ติดต่อเข้ามาที่เพจ ดูที่อยู่ หรือช่องทางอื่นๆของดูที่อยู่ได้เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ดูที่อยู่ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับดูที่อยู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ